ไปเลยเหรอ
ไปเลย ว้าว <laughs> กระจก มาสิ ถอดลง มาสิคะ นะบุญ ปล่อยแล้วยังวะมึง หนูก็เดินข้างมองข้างหน้า เออ <laughs> พ่อจูกลัวความสูงเลย มาปล่อยมา